แง่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกมฟาร์มอย่าง
อืม
Ranch Simulator นั่นเอ
วู้ฮู
ง
้
แกงไส้กรอกแกงไส้กรอก
ใช่ฉันเป็นไส้อั่วฉันเป็นไส้อั่วแล้วนายอ่ะฮะ
นะเรากินเยอะไปเราต้องการน้ำเราต้องไปกินน้ำ
โอ้โห เขาให้ทำนายกินซะอ้วนเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมพุงนายเขียวขนาดนั้นไปหาหมอไหม
เออ เออรู้สึกอ้วนขึ้นช่วงเนี้ยอ้วนจริงปะเนี่ย
เขาไม่ได้เขียวแค่พุงนะ
เขาอะไรเขียว
อะไร อะไรเขียวอีก
เขียวยันปากเลยเห็นไหมนั่นปากเขียวเลย
<laughs>
ฉันว่านายน่าจะเป็นโรคนะเอาจริงๆ เอาล่ะในวันนี้เราจะมามัวพูดถึงไส้กรอกอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าใน part ที่แล้วนะคะเราได้มีการบอกน้องๆไปแล้วว่าเราจะลองเอาเนื้อจากในฟาร์มเราเนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พวกอาหารเอาไปขายให้กับร้านเจ๊แจมเฮ้ยไม่ใช่
ครับ
ว้าว
สิ ร้านฟาสต์ฟู้ด
เออใช่
เออ
พี่แต่ว่าแจงอ่ะมีไอเดียอย่างหนึ่ง
เฮ้ยว่าไง
ที่จะทำให้อาหารของเราน่ากินขึ้นพี่เคยได้ยินไอ้นี่ปะหมูคลุกฝุ่น
ว่าไงว่าไงว่าไง หมูคลุกฝุ่น
ใช่
โอ
เฮ้ย
เคยได้ยินปะในร้านส้มตำอ่ะ
้ฉันเคยได้ยินสิเดี๋ยวฉันพาไปดูหมูคลุกฝุ่นไป
นี่ถนัดเลย
ตามมาตามมาตามมาโอ้ทำไมจะไม่รู้จักนะหมูคลุกฝุ่นง่ายจะตาย
ไหน
ไอ้เบ
ใช่
ฟไอ้เบฟนี่ไงนี่ไงน่ะหมูกำลังคลุกฝุ่นอยู่เลยนะตัวนั้นน่ะ
เอามาตายตอนนั้นน่ะ
เอาตายสอง
ฮะ
แลบลิ้นน่ะ
เอ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ตายสอง หมูตายสอง
หมูเดี้ยง
ถามจริงเดี๋ยวก่อนเบ
เอาตายจริง
ฟ โอ้โห ตายแบบอ้าปากดูมีความสุขมากเลยระหว่างการตาย
โอ้ย
มีความสุขบ้าอะไรพวกเราขาดสารอาหารตายไอ้วัวมันแย่งเราหมดเอานั้นวัวลอยฟ้าอีกโอ้โหโอ้โห
เนี่ย
ทำไมตายอ่ะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันชักเครื่องสุดท้ายโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมัน
อุ้ย
ไอ้มันจ้า
กระตุกมันกระตุก
มันเป็นไรอ่ะ
หมูมันกระตุก
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้องโอ้โอ้เอา
เอาหมูดีด
หมูดี
เจอหมูดีดหมูดีดอ่ะ
หมูดี
เฮ้ยมันยังมีชีวิตอยู่
อุ้ย
พี่
ฉันว่า
มีเรื่องจะบอก
พวกมันจะต้องแค้นเราแน่ว่าไงจุ๊บแจง
มันเหมือนตายแต่ยัง
เอ้า
หมูดี
ไม่ตายอ่ะมันชักกระตุกแล้วมันก็ลอกหนังไม่ได้ด้วย
เออ
จริงป่ะ
เฮ้ย
มันตายจริงไหมเนี่ย
แต่เราลอกได้นะ
ไหนลองลอกดีอ่ะพี่ลองลอก
เฮ้ยไหนไหนฉันลองลอกดูเออนี่ไงฉันลอก
อุ้ย
เออ
แล้ว
หมูคลุกฝุ่นของแท้เลยเนี่ยคลุกช่วยกันเร็วช่วยกันเร็วช่วยกันคลุก
โอ้ย ทุกคน เอางี้ ไหนไหนหมูของเราก็ตายแล้วให้เราคำนับหมู3 ครั้งเป็นการสวดศพทำพิธีกรรมศพ
หนึ่ง
1
หนึ่ง
2
สอง
โอ
สาม
้
3เอาไปเราจะได้เนื้อหมูมาทำไส้กรอกเพิ่มแล้ว
คลุกคลุก
คุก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 ฝุ่น
คลุกฝุ่นคลุกฝุ่น
คุกฝุ่น
นี่ไม่ได้คลุกฝุ่นแล้วนี่คลุกขี้เท้า
<laughs>
อย่างกับแพนเค้ก
ไหนหรอ
เนี่ย
อย่างกับแพนเว้ย
หมูคุกกี้
อย่างกับแพนเค้ก เออคุก
ไม่ได้
เออคุกกี้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
งั้น
เดี๋ยวเราลองเอาไปขายที่ร้านสะดวกซื้อดูดีกว่าว่ามันจะขายได้ราคาเท่าไหร่และร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยจะรับราคาเท่าไหร่บวกกับฉันเนี่ยจะสร้างฟาร์มให้มันมีขนาดใหญ่เพิ่มแล้วก็สร้างเครื่องทำอาหารที่มันแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยทุกคน
ได้
โอ้โห
ว้าว
เพื่อนเราคิดว่าฟาร์มเราอาถรรพ์นะลูกเจี๊ยบตายชัวร์แล้วเนี่ย
ทำไม เดี๋ยวลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเป็นโอ้
ไปเหอะพวกเราเดี๋ยวเรารีบเอาพวกไส้กรอกที่ทำไปอ่ะสดๆใหม่ๆเอาไปขายที่ร้านกันดีกว่าไปเหอะป้า
อ่า
ไปเลย
วู้ฮู้ เราจะเอาไส้กรอกใส่ลงไปในถังของเราดีนะเนี่ยฉันเอาเนื้อหมูใส่เข้ามาในถัง
พี่ไม้ขอใส่ถังหน่อย
เอามา
อ่ะมันจะได้เป็นแบบว่ามีคุณภาพ
อ่ะ
ใช่ มันก็ ช้าเกินไป
เรากินเลยได้ไหมหิวอ่ะ
ไม่ได้ดินายอ้วนขนาดนั้นแล้วเลิกกินสักที เอาไส้กรอกใส่ลงไปในถังปุ๊บ
ต้องไปวิ่งลดน้ำหนัก
เพื่อนอาหารไก่ก็หมดแล้วอ่ะดูดิ
เฮ้ยถามจริง
เราต้องรีบไปซื้ออาหารไก่มาแล้วนะอาหารไก่
นี่มัน
โอเค
อาหารหมู
ฟาร์มแห่งความตายสิจริงๆ
โอเค <laughs> ไม่ใช่ฟาร์มแห่งความตายหรอก
เดี๋ยวไก่ตาย
ฟาร์มแห่งความอนาถาเงินก็ไม่มี
ไม่มี อาหารไม่มีเลย
ไปเข้ารถละ
พี่เจนไปขโมยมาให้
เอาไหม
ขโมยอะไร
ไม่รู้ว่าของคนข้างบ้านเห็นมันวางอยู่น่าจะเป็นอาหารไก่
เอาไปเติมเลยไปเติมเลย ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวฉันจะขับรถแล้วนะจุ๊บแจงขึ้นมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
รุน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 
ขอขับนิ่มๆขับนิ่มๆ
โอ้โหนิ่มมาก
โอ้โหนิ่มมาก
เอารถมันหนักเกินไปอ่ะเพื่อน เนี่ยพี่ไม้
พี่ไม้ลงไปเลย
รถไฟ
อะกินเยอะลงไปเลย
มันติดร้านรถไฟไหม
ไม่อะติดพี่ไม้นั่นแหละติดพุงพี่ไม้
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ผอมเราแป๊บเดียว
ถึงแล้วถึงแล้ ววิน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 เดี๋ยวฉันจอดข้างในเลยนะ
เลี้ยวขวา
โอเค
อ่ะแล้วข้างใน
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังนี่นายจอดข้างหลังนี่ข้างหลัง
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะเข้าไปข้างในเลยเหรอ
ก็ฉันกะว่าจะไปทักทายพนักงานหน่อยอ่ะสวัสดีคร
แล้วเข้าก็ไม่ได้จัอดเลยวะเนี่ย
บ พวกเรามีไส้กรอกดีๆเอามาเสนอขายครับเฮ้ยหน้าจอเขาบอกว่าถ้าเรามีเนื้อวัว มีนมเปรี้ยวนมหมักเนี่ยหรือว่าเป็นไส้กรอกไก่เดี๋ยวเราจะได้ราคาคูณ2เลยนะ เฮ้ยแต่ว่าเรามีแต่ไส้กรอกหมูอ่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะดิต้องขายแล้วปะ
ขาย ก็ ขายราคาแบบ
เออขายไปก่อนแล้วกันดูซิว่าได้ราคาเท่าไหร่
เดียวไปก่อน
ฮึบนี่หูยซึ่งราคาไส้กรอกนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วหรือว่าไส้กรอกต้มเนี่ยหรือว่าเนื้อกวางจะบอกว่าขายได้ราคาแพงกว่าร้านเจ๊แจ่มเป็นโขเลย
โอ้
ว้า
นี่ราคา60
ว
บาทได้ไส้กรอกแบบแหนมอ่ะขายครับแล้วก็ไส้กรอกต้มได้315 บาทเอ๊บเนื้อกวางก็จัดไป
โอ้ไข่เนื้อกวางนะอย่างนี้
รวยรวยรวยรว
เราจะต้องได้กินเบอร์เกอร์เนื้อกวางแน่เลยร้านนี้
ย
ใช
ใช่่นี่แกดูดิเบอร์เกอร์นี่คือแบบว่าน่าจะทำจากไส้กรอกพวกเราแน่นอนเลยอ่ะหุยทำไมมันดำจัง
พี่แต่คิดว่าไอ้โปรโมชั่นที่มันคูณสองอ่ะมันน่าจะอยู่แค่วันนี้ป่ะเราต้องรีบกลับบ้านไปทำแล้วดีเพราะว่าตอนนี้บ่าย 3แล้วนะ
เออใช่สินะฉันว่าเราลองแบบล้างบางไก่เราเลยไหม
ไม่ต้อง
ไปดิ
ทำไส้กรอกไก่เนี่ย
รำคาญมันเหมือน
จัดไปดิ
เออไหนๆไก่ก็ทำให้เรา
กัน
เอารถหาย
แหลกแล้วมันเยอะเหลือเกิน เอ๊ะแต่ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยฉันจะไปซื้อเครื่องทำลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอกอัตโนมัติมาพวกนายคิดว่าไงเราลองลงทุนสักหน่อยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบทำการหมุนมืออะเนาะ
ได้
ได้โอเค
มา Jubjang ขึ้นมา ไปแล้วนะ
เอ้า
เฮ้ย
แหวง
ยังไม่ทันขึ้นรถเลย
อยู่อย่างนั้นแหละเป็นแม่ย่านาง
เอา เอออยู่งั้น
<laughs> Let's go
วู้ฮู้จับดีๆนะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไป
หายไปไหน
จุ๊บแจงพุ่งจุ๊บแจงพุ่งไป
รอด้วย
จุ๊บแจงพุ่งไปอย่างนั้นน่ะ
จะได้เป็นอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็พุ่งอ่ะสงสัยแจงรีบ
อยากเห็นคนไทยบินได้เหรอ
อยู่ก็หายไป
เออไม่ได้อย่างงี้
โอ้สุดยอดว่ะสุดยอด
ไป ร้านเจ๊แจ๋วกันดีกว่า
เราไม่ขับด้วยนะ
เอ้า
ก็คือทิ้งรถเลย
โอ้ยรถดูเลยโอ้ยเครื่อง
ไม่ขับแล้วอันดับแรกเนี่ยที่เราต้องซื้อคือ
อะไรอ่ะ
ข้าวสาลี
เออซื้ออาหารไก่ไปด้วย
ต้อง
ซื้ออาหารไก่ทั้ง3อันก่อนเพราะว่ามีทั้งหมด3กรงฮะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนนะ มีมาด้วยเหรอ
ใช่
ฮะไหน
เนี่ยมันเห็นมาด้วยอ่ะ
แต่ยังซื้อไม่ได้ ยังซื้อไม่ได้
เออใช่เจ๊กำลังดีลอยู่
เอ้
งั้น
เจ๊กำลัง
ยอย่างเงี้ย
ของที่เราจะซื้อ
ดิวเยอะนะมีกระทิงด้วยนะครับผม
ฉันจะซื้อเป็นเครื่องทำบดเนื้ออัตโนมัตินะ1อันแล้วก็เครื่องปั้นไส้กรอกอีก1อันอ่ะชึบถอยมาถอยมา
ครับผม
ยาวไปยาวไป ยาวไป ยาวอีกฮึบค่อยๆ
ติดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
วู้ฮู้
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
แจมดีครับ อยากนั่งเลยขอนั่ง
พี่กิตไปเลยพวกเราจะนั่งข้างด้านหลัง
เฮ้ยโอ้โหดีอ่ะ
ปะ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 
<laughs>
รถราง
นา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 
พี่แจงจะตกว่ะอ้ารอด้วย
โว้ ไปเลยพี่กิตไปเลยพี่กิตไปเลยพี่กิตไปเลย
รอด้วย พี่กินรอด้ว
ไปเลยไปเลยทิ้งทิ้ง
ไปเลย
ย
ทิ้ง
ทำไมนายไม่นั่งในรถกันดีๆ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทำไม
รอด้วย
นั่งในรถดีๆดิ บายบาย Jubjang ว้า
ตายไปเลยอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยชุบชุบชุบ
ช่วยด้วย
<laughs> ให้นายพูดใหม่พูดทิ้งใครเมื่อกี้ทิ้งใคร
ทิ้งพี่ไหมฉันทิ้งพี่ไหม
โอเค
เออทิ้งแป้ง
เออ
<laughs>
โอ้ยกว่าจะลุกตื่นจากความหน้ามืดได้ไปพี่ไม้ขึ้นรถมา
เออน้ำมืดมาก
<laughs>
เอาล่ะพวกไก่ร้องขอชีวิตซะอย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉัน นี่นะ
โอ้
โอ้โห นี่ อย่าหนีอย่าหนีโอ๊ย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 เดียนไม่ไหวแล้ว
ไป
นี่คือการฆ่าเอ้าเฮ้ยฉันไปยิงผิดทุกคน
โป้ง
ยิงใครอ่ะ
ลูกเจี๊ยบดำตาย
ตายเหรอ
อายุลูกเจี๊ยบตาย
ฉันทำลูกเจี๊ยบตาย
ไม่
ใจร้าย
เอา
ไป เราขนซากศพน้องไก่เพื่อนของออนอนงเอาไปทำไส้กรอกกันก่อนดีกว่าปะ
พี่เมื่อไหร่เราจะมีบ้านใหม่อ่ะบ้านนี้เล็กเกินไปแล้วนะเราอยู่ตั้ง4 คนโถเอ้ย
ใช่
โอ้ยใจเย็นๆดิจุ๊บแจงมันต้องมีการเก็บเงินกันก่อน เนี่ยพวกนายดูถ้าเราซื้อบ้านอะหลังละ 5,500 เราก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะตอนนี้เรามีแค่ 5,700 เอง
โอ้ยงั้นรีบๆทำเถอะเราจะได้ขายไปเอาตังค์ซื้อบ้าน
อืม
อุ้ยแบบ auto แบบ auto นี
สบายสบายไม่ต้องมานั่งหมุน
่ ได้เนื้อไก่แบบพิเศษมาสุดยอด และจากนั้นนี่พวกนายเอาไปทำไส้กรอกต่อเดี๋ยวฉันจะปั่นต่ออีกสักหน่อย
เยี่ยมมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่
ฮึบ เอาไก่ใส่เข้าไปอีกอันนึงเอาไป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  ได้ไก่มาแบบนี้จัดการทำการบดเนื้อก่อนนี่เป็นบดแบบ auto ไม่ต้องใช้มือหมุน ที่สำคัญหยิบเนื้อออกมาเฮ้ย
โอเค
พี่กีดอะไรอะ
นี่คือ
เฮ้ย
มันคือมีดบอล
อุ้ย
น้ำเต้าเหรอ
วู
มีดบอลห้มูมีดบอลหมู
คือถ้าเราได้เนื้อบดมาแล้วเนี่ยเราเอาไปใส่ส่วนผสมสักนิดหน่อยแล้วก็สามารถเอาไปทำ meatball ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เอาอีก
แล้วไก่ทำได้ไหมอะ
มีดบอล
meatball อะ
เฮ้ยลองดูลองดูจุ๊บแจง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไก่ก็ทำได้
meatball ไก่
โอ้ยเอาไปตากเลยเอาไปตากเลย
โอเค
หรือเปล่า
ฉันจำได้ว่าร้านเฮียโทนี่เนี่ยเขาเป็นคนทำพวกฟาร์มนี่นาเขาน่าจะทำพวก เล้าไก่ให้เราได้เพิ่มขึ้นอีกนะเอางี้ละกันสร้างกังหันลมที่ผลิตพวกฟางแล้วก็ข้าวแล้วก็ใส่น้ำแบบอัตโนมัติตะดา
เฮ้ย โอ้
ว้าว
อุ้ย
เฮ้ยเนี่ยเราแค่เติมแค่300มันก็เติมน้ำเติมข้าวให้สัตว์ของเราเลย
จริงไหมเนี่ยไหนลองดูสิกรึบ
300คือเงินเหรอ
นี่เสียตังค์ 300เรียบร้อย
เฮ้ยจริง
ไปดูในฟาร์มดูในฟาร์ม
เข้าไปดูที่ข้าวแล้วก็อาหารนะคะว่าเต็มไหม โอ้โห
โหเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเลยครับผมนี่ครับผมจัดการสร้างฟาร์ม
อุ้ย
เฮ้ยไม้ไม้ไม้
ตกแต่งเพิ่มเติม125 บาท
ฉันไปเอาไม้ก่อน
ไปทุกคนหยิบไม้มา
โอเคลุยเลย
ไม้โอ้โห ไม้เต็มไปหมดเลยกระโดด1 2 3
นี่ไงแล้ว
โอ้
เย้
วู้ฮู้
อันนี้เนี่ยฉันจะตั้งให้เป็นโรงเลี้ยงหมูนะแบบนี้ ตาตา
เฮ้ยโอ้โหมีเป็นห้องเลย
งั้นต่อไม้เพิ่มป่ะ
เฮ้ย ดูดิปล่อยพวกเราออกไปนะฉันอยากกินข้าวนะเอาแล้วหมูกับลูกเจี๊ยบอยู่ด้วยกัน เฮ้ยแจ่มมากอะ
อันเนี้ย
เออดูมันแล้ว
อย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็น
ของดี
ไง
โรงม้าได้เลยนะเพื่อนๆ
ใช
ดูดิแล้วมันเติมน้ำเติม
่
เฮ้ยมาเติมให้เลยเห็นไหมเต็มถัง
ข้าวให้เลย
แจ่มโอ้สร้างเล้าแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
ใช
ขอ่ เป็นที่ใส่อาหารอัตโนมัติแล้วก็เอาหมูใส่เข้าไป เราจะต้องผลิตนมวัวเพื่อมาทำชีสกันต่อ
โอ้โห
อืม
ไป เฮ้ยยังพอมีตังค์เหลือไหมทุกคน โอ้ยตอนนี้เรามีตังค์อยู่
เนี่ย
4,000 กว่านะเนี่ย
เรากำลังเอาเนื้อสัตว์ไปขายอ่ะที่กองกองอยู่เนี่ยเนื้อหมูตายเนี่ย